สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาลุยต่ออีกเขื่อนหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นเขื่อนห้วยศาลานะครับผม เขื่อนห้วยศาลา อยู่อำเภอภูสิงห์นะครับผม นี่คือสันเขื่อนนะครับผม นี่ครับผม แต่เขื่อนนี้จะใหญ่กว่าเขื่อนเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งยังรองรับน้ำได้อีกเยอะนะครับเขื่อนนี้ครับผม อันนี้คือเขื่อนห้วยศาลานะครับผม ครับผม ทางที่จะเดินไปเป็นถนนนะครับ ให้ดูกันนะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลุยต่อที่การอันนั้นนะครับผม สปีดเวย์ของเขื่อนนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นเขื่อนห้วยศาลานะครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นวิวของเขื่อนห้วยศาลานะครับผม ตั้งอยู่อำเภอภูสิงห์เหมือนกันนะครับผม อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม น้ำก็ไหลแรงเหมือนกันนะผม แต่เขื่อนนี้ยังรองรับน้ำได้เยอะอยู่ครับผมก็เลย ไม่อันนั้นเท่าไหร่นะครับผม นั้นก็มีเรือหาปลาด้วยนะครับผม เห็นไหมตะไกลนะครับผม บรรยากาศให้ดูแล้ว อันนี้เขื่อนนี้จะกักน้ำได้เยอะนะครับผมเขื่อนห้วยทาก็สู้เขื่อนนี้ไม่ได้ครับผม ผมไม่แน่ใจความจุของเขื่อนนี้ประมาณกี่ลูกบาศก์ นะครับผม คือ ฝนเริ่มจะมาแล้วนะครับผม ก็ อาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผม ช่วงนี้ก็น้ำแรงมากนะครับ อันนี้เป็นเขื่อนที่มันใหญ่ที่สุดในช่วง2อำเภอนะครับผมไม่แน่ใจว่า แรงเยอะมากครับ ซึ่ง มวลน้ำก็ลงมาเยอะเหมือนกันครับผมมวลน้ำตัวนี้ก็ น่าจะราวๆที่แต่ว่าเขื่อนเป็นเขื่อนยังเขื่อนใหญ่นะครับผมก็เลยยังรองรับน้ำได้อยู่นะครับผม ก็คือน้ำยัง ไม่นั่นเท่าไหร่นะครับผม ดูบรรยากาศที่เป็น บนเขานะครับผมมีหมอกมีอะไรสวยนะครับผม ฝั่งนี้ก็รู้สึกว่า ฝนกำลังจะ มาแล้วครับผม เห็นไหมครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นราวๆนี้นะครับ ผมก็ไม่กล้าอยู่ใกล้นะครับผมเพราะว่า มีแตนเยอะมากครับผม ระวังแตนนะครับผมเยอะแยะเยอะมาก ไม่กล้าไปใกล้ขนาดนั้นครับผม ช่วงนี้ผมก็เลย มาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ เมื่อกี้ก็มี แตนเยอะมากครับ เห็นไหมครับผม นี่เป็นวิว ของเขื่อนแล้วนะครับผมเนาะ สวยมากครับ ช่วงฝนกำลังจะตกพอดีมีเหมือนหมอก สวยเลยครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการ ทำวิดีโอครั้งต่อไปนะครับผมครับ สวัสดีครับผม